I miss all hate on her. I miss all hate on her. Miss all hate on her. Yeah, I miss, yeah.
เฮ้สวัสดีพ่อหนุ่มที่น่ารักทุกคนก่อนจะไปดูคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์นะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะฮะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนั่นเองนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผมเมื่อผมลงคลิปมานะเนาะนะก็ใครที่ทำแล้วนี่ครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเนาะโอเคก็ไปรับชมคลิปได้เลย โอเคนะคนดูของใครที่เป็นแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวถ้าผมคิดถูกแล้วก็ จะลองเอาตัวนี้ไป แปลนะครับผม คืออะไร นะฮะ เดี๋ยวเข้า นี่ก่อนนะครับผมเข้าอินเทอร์เน็ต เข้าเดบราวเซอร์ไม่ใช่ Google โอเคนะฮะแล้วก็แปล หรือมันต้องให้เราไปอนุญาตเปิดตัว Roblox ดำเนินการต่อ โดยไม่มีแอปพลิเคชัน อะไร หากต้องการไปยังหน้า เปิด โปรดใช้งานแอปของคุณอ๋อนะครับคุณดู คือพูดง่ายๆคือเรายังไม่ได้อนุญาตแอปนะฮะมันเลยเป็นแบบนี้นะครับผม เราต้องไปอนุญาตแอป Roblox ของเรานะครับผมเนาะ นะฮะเดี๋ยวผมไปอนุญาตแป๊บนึงครับว่าผมคิดถูกหรือคิดผิดก็ไม่รู้นะ อาจจะถูกกันแหละนะฮะเพราะว่าผมก็อ่านแหละ บอกให้เราอนุญาตแอปพลิเคชันของคุณนะฮะก็ยังไงก็น่าจะเป็น Roblox นะครับผมเราต้องอนุญาต Roblox นะครับให้เข้าถึงนะฮะ โอเค อนุญาตแล้วนะฮะผมเดี๋ยวจะลองมาทำใหม่นะครับ6 โมงเลยนะ ได้แล้วรอบนี้ เดี๋ยวลองจะหาคีย์ใหม่ โอเคหาคีย์ใหม่นะฮะก็ดู ว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวรอนะครับคุณดูถ้ามันได้ก็แก้ได้แล้วนะครับ ผมรู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะ หรือกูมั่วก็ <laughs> ไม่มั่วแหละ โอเค แล้วก็กด free key free key จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ หรือเราไม่เป็นแล้วคุณดู นี่ไง ไม่เป็นแล้ว ไม่เป็นแล้ว เดี๋ยวผมจะลองหาคีย์จนเสร็จนะฮะ เป็นไหมรอบนี้ ไม่น่าจะเป็นนะฮะ โอเค กดไปเลย เอ้ย ไม่เป็นว่ะคนดู นี่ไง ผมอนุญาตปุ๊บไม่เห็นเป็นเลยนะ อ่ะ ถ้าคุณผู้ชมลองทำแบบผมแล้วใช้ได้จริงนะฮะ ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมเนาะ ว่ามันหายแล้วนะครับ มันไม่ขึ้นให้กดไอ้นั่นเหมือนเดิมนะฮะ ก็คอมเมนต์กันหน่อยนะฮะ แล้วก็แชร์ไปเรื่อง Discord อื่นนะฮะ ที่แบบมีคนเป็นนะฮะ ก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูได้นะฮะ เนาะ ถ้าแชร์ไปผมจะกราบเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย โอเค นี่นะฮะ ไม่เป็นนะฮะผม นี่ แล้วก็สามารถหาคีย์ได้แล้วนะคนดู นี่ไง ได้แล้วนะฮะ แล้วก็เข้าเกม Roblox แล้วก็เข้าเกม Roblox นะฮะ มันก็ได้แล้วนะฮะ มันก็ไม่ขึ้นแบบเมื่อกี้เลยนะฮะ ว้าย บ้านอยู่ข้างวัดด้วยว่า นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ นี่ได้แล้วนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็สอนแล้วนะครับผมเนาะ ใครที่ยังทำไม่ได้อีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ ก็ใครที่ยังไม่รู้นะฮะ หรือเพื่อนๆที่แบบ เอ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ ก็สามารถแชร์คลิปผมไปให้เขาดูได้เนาะ โอเค ไว้เจอกันครับ